ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขุดเหรียญ Bitcoin นะครับขุดเหรียญ ETH นะครับผ่านโปรแกรม Nice Hash นะครับ โดยเมื่อเราเข้าสู่ระบบโปรแกรม Nice Hash มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราทำการ Benchmark เสร็จนะครับ แล้วเราทำการขุดพอขุดปุ๊บไอตัวโปรแกรมมันจะทำการ detect ของมันเองนะครับ โดยการขุดนะครับ ในที่นี้ของผมเป็นการ์ดจอ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เออ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ ก็ทำการขุดตอนนี้มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ไปขุดเหรียญ ETH นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มีหลายท่านต้องการจะล็อกให้มันขุดแต่เหรียญ ETH นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอย่างนั้นนะครับ วิธีนะครับก็คือเราทำการปิดการขุดไปก่อนนะครับ เมื่อเราทำการปิดการขุดนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ Benchmark นะครับ Benchmark หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะครับ เมื่อหยุดการขุดเสร็จมาที่ Benchmark นะครับ แล้วมาที่การ์ดจอที่เราจะทำการขุดนะครับ เลือกติ๊กลูกศรตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ มันก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการจะให้มันขุดแต่เหรียญ ETH นะครับ ก็ให้เลือกปิดให้หมดเลยครับ แล้วมาเลือกตรง Finish นี้นะครับ ตรง Finish นี้จะเป็นการขุดเหรียญ ETH นะครับ เมื่อเปิดอันเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ตัวรันโปรแกรมเลยครับ แล้วทำการขุดครับ นี่ครับ มันก็จะมาขุดเหรียญ ETH ในโปรแกรม Nice Hash ให้แล้วนะครับผม ในกรณีที่มีหลายการ์ดจอในตัวเครื่องนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไว้มีสาระอื่นๆมานำเสนอก็ยังไงก็รอชิมชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับเห็นไหมครับกดเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ ETH กดนะครับผม